ขอความสุข ความเจริญมีแด่บรรดาท่านศรัทธาสาธุชน พุทธบริษัทศรัทธาประชาชน ในตำบลบ้านก๋าง เทศบาลตำบลบ้านก๋างของเฮา ในวันนี้อาตมาภาพพระครูสิริวชิโรภาส เจ้าอาวาสวัดป่าม่วงสันป่าฝ้าย จะได้มา พบปะกับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาประชาชนในตำบลบ้านก๋างของเฮา ซึ่งในช่วงนี้ ท่านทั้งหลายก็จะพบหันว่า เป็นเทศกาล ในการทำบุญ ทอดกฐิน ซึ่งแต่ละวัดแต่ละวาก็จะมีการทำบุญทอดกฐินกัน ซึ่งหลังจากที่ ออกพรรษามาแล้ว ตั้งแต่ขึ้น1 ค่ำ มาจนไปถึงวัน เพ็ญเดือนยี่เป็งลอยกระทงถือว่าเป็นเทศกาล งานทำบุญประเพณีที่ปีหนึ่ง มีเพียง1 เดือน แล้วก็ปีหนึ่งก็มีเพียงครั้งเดียวในการที่ทำ พิธีทอดกฐิน ซึ่งเป็นงานที่สำคัญในเรื่องของการทำบุญ เพราะฉะนั้นในช่วงที่เราท่านทั้งหลายจะได้พบเจอกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำบุญทอดกฐินของวัดต่างๆ เพราะฉะนั้น เป็นการทำบุญที่เรียกว่าเป็นการบำเพ็ญ การฮื้อตาน ฮื้อตานแปลว่าการฮื้อการ บริจาคสิ่งของฮื้อกับคนที่ ตกทุกข์ได้ยากก็ดีก็ถือเรียกว่าเป็นการฮื้อตานเหมือนเดียวกัน การรักษาศีล ศีลแปลว่าปกติ ทำตัวให้เป็นปกติมีการทำสิ่งที่ดีที่งาม ก็เรียกว่าเป็นปกติ เพราะนั้นการรักษาศีลเขาบ่จำเป็นที่จะต้องบอกว่ารักษาศีลห้าให้มันครบ หรือว่ารักษาศีลแปดให้มันครบทุกข้อ หรือว่ามีการรักษาศีล10ของพระภิกษุสามเณรหรือศีล227ของพระสงฆ์เพราะนั้นการรักษาศีลก็ถือว่าเป็นการ ทำตัวให้เป็นปกติศีละแปลว่าปกติ และการทำบุญสิ่งที่เรียกว่าภาวนาก็คือการทำให้มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป เพราะนั้นในช่วงนี้เราท่านทั้งหลายก็ถือว่าเป็นการกระทำในสิ่งที่ดีที่งามเพื่อเกิดขึ้นใน ประเพณีนิยมของเฮาท่านทั้งหลายสืบต่อไป ในช่วงเดือนที่ผ่านมานี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เฮาท่านทั้งหลายจะต้องประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีที่งามที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น วัดป่าม่วงสันป่าฝ้ายก็จะมีการทำบุญ ถวายทาน ทอดกฐินตกค้าง ซึ่ง จะมีการทำบุญกฐินสามัคคีเป็นกฐินตกค้าง เพื่อจะได้นำจตุปัจจัยสมทบทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์ ศาลาบำเพ็ญบุญของวัดป่าม่วงสันป่าฝ้ายสืบต่อไป เพราะนั้นก็ขอประกาศเจิญจวนบรรดาท่านศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทในตำบลบ้านกลางของเฮาได้ร่วมทำบุญในการทำบุญทอดกฐินของวัดป่าม่วงสันป่าฝ้ายสืบต่อไป ขออำนวยอวยพรให้ท่านศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ ได้ร่วมทำบุญกับวัดป่าม่วงสันป่าฝ้ายเพื่อมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นสืบต่อไป ขอท่านทั้งหลายมีอายุขอให้มีอายุมั่นยืนยาว วันนะมีผิวพรรณผ่องใส สุขะมีความสุขกายสบายใจพละมีกำลังกายกำลังใจที่จะต่อสู้กับกิจการงานเพื่อเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสืบต่อไป ขอเจริญพร